คลิปนี้จะขอ เว้นวรรคจากการทำคลิปน้องนุกน้องปายนะคะ จะเป็นคลิปที่จะพาทุกท่านไปชม น้ำตกไรน์ ซึ่ง อยู่ที่เมือง Schaffhausen เมืองที่อยู่เหนือสุดของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ อาจจะเป็นอยู่ทางด้านชายแดนเหนือ แต่ว่าอยู่ทางด้านตะวัน เหนือตะวันออกนะคะ ตอนนั้นเรา เดินทางไปเพื่อไป ประชุมที่เมืองมิลานนะ แล้วก็ ขอลาต่อเพื่อไปท่องเที่ยวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เราไม่ได้ตั้งใจเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับเมือง Schaffhausen เลยนะคะ แต่ว่ามันจะอยู่เหนือสุดแล้วก็เราก็เดินทางจาก จุดที่เราจะลง ไป เที่ยวแล้วก็ขึ้นเหนือไปเรื่อยๆจนไป สิ้นสุดที่เมืองนี้นะคะ หลังจากที่เราจองที่พักไว้แล้วเราก็ได้เดินทางไป ตามที่เราจองไว้ในที่ต่างๆนะคะ เมือง Schaffhausen เนี่ยเป็นเมืองที่เขาบอกว่าเป็นเมืองเก่าแก่นะคะ ดิฉันไม่ได้พาชมเมืองนะคะ ดิฉันกำลัง จะพาไป เที่ยว ชม แม่น้ำไรน์และ น้ำตกไรน์นะคะ ซึ่งเป็นน้ำตกที่มีความแปลกก็คือเป็นน้ำตก กลางแม่น้ำซึ่งในโลกนี้มันก็มีน้ำตกกลางแม่น้ำอยู่บ้างจำนวนหนึ่งนะคะ ไรน์เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ สีของ น้ำในแม่น้ำไรน์เนี่ยเป็นสี turquoise นะออก เขียวๆน้ำเงินน้ำเงินนะคะ เราได้นั่งรถจาก ตัวเมืองนะไปเรื่อยๆ เป็นรถเมล์นะคะ ซึ่งรถเมล์นี้ก็จะฟรีเนื่องจากเราซื้อตั๋วแบบ เป็นสวิตพาสนะคะ ก็ เดินทางตามรถเมล์ไปแล้วก็ เราก็จะมองเห็น แม่น้ำไรน์นะคะ เราก็ขอลงณจุดที่เป็น น้ำตกไรน์นะซึ่ง พอเราเดินเข้าไปแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะ เป็นน้ำตกที่มีความสวยงามนะคะ แล้วก็จุดนั้นนะเป็นจุดที่กว้างขวางของแม่น้ำไรน์ นะคะ ตรงฝั่งตรงข้ามไม่ได้ แน่ใจว่าตรงนั้นเป็นส่วนไหนของเขา หรือแค่เป็นฝั่ง ตอนออกของแม่น้ำไรน์เท่านั้นเองนะคะ ซึ่ง ลักษณะของน้ำตกก็คือ มันก็จะมี ความไม่เท่าเทียมกันของพื้นที่ ของแม่น้ำนะคะ มันมีลักษณะที่ลดหลั่นลงไปนะ ก็เลยทำให้ น้ำมัน ไหลลงไป เป็นลักษณะของน้ำตก ที่มีการ กระจายของน้ำ ทำให้มองเห็นสวยงามมากนะคะ ลองชมดูด้วยกันนะคะ